อีกแล้วคนดู เจอรังร้างอีกแล้วครับ โอ้โห น่าเสียดายนะครับคนดู รังเบ้อเร่อเลยคนดู ดูแม่ ผึ้งเขายังอยู่เลยครับ เหมือนผึ้งย้ายไปนะ โอ้โห น่าเสียดายคนดู นี่ครับ แท้ๆ สวัสดีครับ เจอจนได้คนดู อยู่ใกล้ๆ รังร้างเมื่อกี้นี่แหละ นี่ครับ แต่รังเล็กกว่าหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาจะตื่นแล้วเนี่ยฮะ อุ้ย ไม่โฟกัส เห็นไหมครับ นี่ครับ เจอแล้วคนดู ต้นอะไรไม่รู้นี่ ต้น ทุเรียนลำไยวะ โอเคครับ แต่รังนั้นใหญ่มากนะ เสียดาย โอ้โห นี่รังเล็กมาหน่อยครับ แต่พอได้อยู่ เดี๋ยวขอเตรียมคบไฟแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ คบไฟเรียบร้อยแล้ว เล็กๆ แล้วก็ไปเอากันเลยนะคนดู นี่ ได้แล้ว ได้แล้วคนดู ผมจุดไฟแป๊บนึง จุดคบไฟแป๊บนึงนะครับ ครับคนดู รังสวยนะครับ หัวน้ำหวานปิดดีนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวผม อันนี้แป๊บนึงนะครับ ตัดมาแป๊บนึงนะครับผม ให้ดูครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ หัวน้ำหวานเสียหายนิดนึงนะคุณดู เพราะว่า เครือ เขาเกี่ยวอยู่นะครับ รังผึ้งยังคงบินอยู่นะครับ ตรงต้น ต้นลำไยนะครับ มันอยู่ติดสระนะคุณดู ตรงนี้เป็นสระข้างหน้าครับ ส่วนมากที่ได้มา มิมหรือผึ้งก็จะอยู่ใกล้ๆขอบสระนะครับ เพราะว่าจะมีน้ำ ให้หากินให้ง่ายครับ มีน้ำมีดอกไม้อยู่นะครับ โอเค คนดู เสียดายจะรังแรกนะคนดู โอ้โห ไม่น่าเก่าเลย โอเคครับคนดู ตอนนี้ก็ผมได้ผึ้งมาแล้ว ความจริงเขามีเต็มรังนะ แต่โดนจิกไป ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก พ่อผมเอง <laughs> อร่อยละสิ อร่อยละสิ แอบขโมยรังไปกินนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอา รังผึ้งนะครับ มาทำเมนูฉลองวันเกิดผมสักหน่อย วันนี้วันเกิดผมครบ 34 ขวบนะครับคนดู วันนี้นะครับ หลังจากที่เราไปหาผึ้งมาแล้วนะครับ เบื้องต้นที่ดูต้นคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเอารังผึ้งนะครับมาทำข้าว ฉลองวันเกิดสักหน่อย วันนี้วันเกิดมันต้องไม่ธรรมดา มันต้องพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเมนูวันนี้ต้องแซ่บแน่นอน กระเพราผึ้ง ว้าว ไม่เคยทำอ่ะ ไม่เคยกินด้วย อยากทำ อยากกิน อยากดู อยากลอง ช่องนี้มันต้องอะไรที่แบบ นะ ผจญภัยมันต้องแบบแหวกแนวนิดนึง โอเคครับ ไปดู ตามไปดูวิธีทำกันเลย ไป วางกระทะ น้ำมัน
ใส่เยอะแท้
คลุกให้ทั่ว ใส่เครื่องบิน เอ้ย ไม่ใช่ เครื่องปรุง วับ ชอบเผ็ดใส่เยอะ ชอบไม่เผ็ดใส่น้อยๆ แต่ถ้าไม่ชอบเลย ไม่ต้องใส่ ผัดให้หอม ว้าว เครื่องปรุง ว้าว หอมเตะจมูกเลยทีเดียวเชียว ใส่หมด
เออ
ใส่รถยนต์ รสดี
ไม่เอาอะไรคนหน่อยมันกระเด็น โอ้
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย เจ็บ
วับ เติมน้ำอีกนิดนึง
โอ้ เยอะไป หวาน
น้ำตาลนิดนึง คนให้เข้ากัน
ว้าว
ว้าว
ใบกะเพรา
ว้าว เรียบร้อย นี่ แล้วสุดท้าย ใบกะเพรา ว้าว นี่ก็หอมแล้ว เทเข้าไป ครับ บนรังผึ้งนะครับ ดูอาจจะอันนี้ธรรมดา แต่จานนี้รับรองว่าแซ่บแน่นอน ว่าผึ้งของเราผึ้งธรรมชาติแล้วก็สดๆด้วย คุณดู และนี่คือกะเพราผึ้ง <laughs> สุขสันต์วันเกิดทูมีนะครับ ปีนี้ก็ครบ 34 ขวบแล้วนะครับ ก็ขอให้สุขภาพของผมร่างกายแข็งแรงนะครับ โอ้โห อวยพรตัวเองก็ไปนะ ถึง 1,000 ซับไวๆ คนรักเยอะๆ คนใจดีเยอะๆ คนดูคลิปผมเยอะๆ อวยพรตัวเอง แล้วก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับ ทั้งที่คนดูคลิปนี้ ที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดติดตามครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรง ระวังโควิดกันด้วยเด้อ มา เดี๋ยวเรามาชิมกัน โอ้โห หอมมาก คิดดูว่าผึ้งมันหวานๆนะ แล้วกะเพรามันฉ่ำๆ เผ็ดๆ นิดนึงนะคุณดู ขาวนิดนึง โอ้ย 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 อื้อหือ อื้อหือ คนดู หอมกะเพรา ฉ่ำน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเขาหวาน รังผึ้งถ้ารังผึ้งรังมิมนะครับเขาจะอร่อย แล้วกะเพรา คุณดู อันนี้ไม่ได้อันนี้เล่นนะใครที่หาผึ้งได้ ลองมาทำดูนะคุณดู หมกใบตองย่างว่าอร่อยแล้ว กะเพราผึ้งอร่อยมากกว่าดูดิ
เด้อ
กะเพราผึ้งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยอ่ะอุ้ย อุ้ย ตอนจิ้มเนี่ย เขาช่ำอ่ะดูดิ ดูดิคุณดูดูนี่ ดูนะตัวหนอนเอยตัวอะไร ตัวอ่อน นี่นึง สดๆงี้นะคุณดู เป็นธรรมดา เรากินแต่กะเพราผึ้งกะเพราหมูกะเพราไก่ กะเพราปลานะ กะเพราผึ้งสุดยอด อร่อยสุดยอดครั้งแรกในชีวิต มีใครทำได้แบบนี้บ้างเนี่ย อยู่ไม่อยู่แล้วคุณดู
หิวใช่ไหม
หิวข้าวเที่ยงไม่กิน ผมจะเขาอร่อยอีก ในเมนูแปลกๆผึ้งเนี่ยทำอะไรก็อร่อย นะ ผมทำมา 3-4 คลิปแล้วเกี่ยวกับผึ้งเกี่ยวกับทำอาหารเนี่ยอร่อยทุกคลิปเลย แล้วพอกะเพราผึ้งนี่โอ้ยน้ำมันเลยยอด เฮ้ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับกะเพราผึ้งนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยอดซับก็ขึ้นทุกวันวันละนิดวันละหน่อยก็ขอบคุณจริงๆครับคุณดูแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีสำหรับยอดวิวยอดดูนะครับขอบคุณครับขอบคุณจริงครับ วันนี้ผจญภัยที่บ้านนอกผมลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ จุ๊บครับ